สวัสดีจ้า วันนี้วันที่หกเนาะค่ะวันเสาร์มาได้อจ้า กินลาบไก่จ้า ลาบไก่เครื่องไม่ครบแต่ก็แซ่บด้วยจะแซ่บนัวก็น้ำปลาร้าจ้ะใส่น้ำปลาร้าสุกลงไปข้าวคั่วสุกเนาะค่ะ ต้มร้อนๆเนาะค่ะแล้วมีหอมจ้ะมีแครอท แตงกวา มะเขือเทศนะจ้ะ แล้วก็ขิงด้วยจะเด้อขาดบ่ได้ขิงหั่นซอยจ้ะนี่กินดีที่สุดจ้ะ ใครกินขิงได้เดือนหนึ่งอย่างนี้เลยจ้ะสุดยอดทำให้สมอง สะอาดเหมือนแบบคล้ายๆเรากินขิงนี่ดีจะช่วยหลายๆประโยชน์จะช่วยลด พวกไขมันในเส้นเลือดเนาะในสมองช่วยให้เส้นเลือด ไม่ไม่ตีบไม่อะไรในสมองเนาะค่ะแล้วก็คนที่สูบบุหรี่ก็ดีจ้ะถ้ากินกินขิงหรือว่าคนที่ไม่ไม่สูบบุหรี่ก็สมมติว่าคนไหนที่ดื่มสูบบุหรี่อยู่ใกล้ควันกับเขาจมูกเรานั่นก็ดีจ้ะป้องกันได้ดีมากเลยค่ะขิงเนาะค่ะ อย่างนี้เลยค่ะลาบไก่เครื่องบ่ครบแต่แซ่บ มีแถมของหวานล้างปากอุ้ย มะม่วงกระโดดใส่ต้นไก่ท่านลาบไก่คอย โอ้ยขออภัยด้วยจ้ะ ตัดต่อไม่เป็นดอก <laughs> แต่ไม่เป็นไรเนาะค่ะนี่ มะม่วงหวานๆเนี่ยล้างปากเนาะค่ะ แล้วก็มีนมจะนมเนาะยังบ่ได้กินเลย นี่นมจ้านม นมสตรอเบอรี่ มาจ้าแซ่บๆได้ข้าวเหนียวก็มีไม่ได้หุงเนาะจะเอาข้าวเจ้านี่ได้จ้ะ มาจ้า ลาบไก่น้ำปลาร้าจ้ะเครื่องบ่ครบแต่ก็แซ่บแซ่บจ้ะจ้ะเพื่อน ก่อนอื่นอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดไปติดตามให้ด้วยจ้าเด้อ โอ้ยพูดลิ้นรัวแล้วขออภัยจ้ะ พูดบ่เก่งขออภัยด้วยจ้ะเด้อ ขอบคุณ เอฟ ซี ใหม่เก่าเนาะท่านที่เข้ามาช่วยดันๆเนาะเนาะขอบคุณหลายๆจ้ะขอบคุณมากๆจ้ะ ลาบไก่ ใครกินขิงไม่ได้ก็ หั่นบางๆแล้วก็ ใส่เกลือนิดๆจ้ะ ดองไว้แล้วก็กินก็ได้จ้ะ หรือใส่น้ำผึ้งก็ได้จ้ะ แดดดีวันนี้ เดี๋ยวจะพาไปเดินป่าใครดูไปไหมคนจะพาไปไหมถ้าขับรถเองเป็นไปละจ้ะ มาเด้อจ้ะ พี่ๆน้องๆเพื่อนๆ เอฟ ซี ใหม่เก่าทุกคนเด้อจะเด้อมากิน ลาบไก่ แซ่บๆด้วยกันจ้ะ ลาบไก่น้ำปลาร้า อยากกินข้าวเหนียวก็อยากจ้ะ แพงก็แพงแพงคักยี่สิบกิโลหกสิบกว่า หกสิบยูโรหกสิบกว่า กินไปคุยไปเนาะ สำหรับคนเป็นกรดไหลย้อนก็ ก็เหมือนเรานี่แหละเป็น กินพยายามเคี่ยวของให้ละเอียดเนาะค่ะแล้วก็กินแล้วก็อย่าเพิ่งนอนเลยจ้ะถ้ากินแล้วนอนเหมือนเราโอ๊ยปวดจ้ะ ลาบไก่เครื่องบ่ครบ ใส่ข้าวคั่วพริก น้ำปลาร้าหัวหอมต้นหอมแค่นั้นจ้ะ ใบมะกรูดอะไรก็ไม่ใส่ เรากด อ๋อนึกว่าจะบ่กด ครับ เครื่องบ่ครบลาบไก่แต่ก็แซ่บจ้ะ ขาดอัน สะระแหน่เนาะค่ะ แต่เท่านี้ก็แซ่บแล้วจ้ะเพื่อนๆมาเด้อแซ่บๆนำกัน ขอบคุณเพื่อนพี่ๆน้องๆทุกคนที่เข้ามา รับชมเนาะ เข้ามาดันๆ เดี๋ยวก็จะกลับไปเด้อจ้ะเด้อ สำหรับคนใหม่ก็โอเคเข้าใจกันเนาะจ้ะ มาเด้อจ้ะพี่รัน แซ่บๆลาบไก่แต่ว่าเครื่องบ่ครบแต่ก็อร่อยจ้ะ มาพี่หนูจ้า เรียกทุกคนแล้วจ้ะ แซ่บ บ่มีคำบรรยาย <coughs> สำหรับเราเผ็ดแต่มันก็ใส่พริกไม่เยอะนะใช้ช้อนกินข้าวนี่เองจ้ะ อืมมาเด้อ อยากกินแหนม บ่มีหนังหมู แซ่บจ้ะ ขิง มาจ้าพี่เอ็มเอ็ม แซ่บๆลาบไก่ ไปเดินเพื่อนกินบ่หมดดอกจ้ะ ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยจ้ะเพื่อนๆลาบไก่แซ่บๆลองไปทำกินดูเด้อจ้ะขอบคุณทุกกำลังใจ เอฟ ซี ใหม่เก่าเนาะค่ะเจอกันคลิปหน้าวิดีโอหน้าอย่าลืมกระดิ่งเด้อจ้ะจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปเนาะค่ะ บ๊ายบาย ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีจ้าบ๊ายบาย